ส่งต้องได้นะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่จะทำอย่างเงี้ยยี่สิบต่อหนึ่งเซต เอาเดี๋ยว ทั้งหมดทั้งหมดเริ่มเอา เดี๋ยวจะไป หัวแถว
เดี๋ยวข้างหน้าลั่นอีกยากอีกเนี่ย หลังหลังก็ลั่นอัดเมื่อกี้ครับ ยังแจกมัน
ฮัลโหลอ่ะเชียน
ครับ
ยาบ้านี่ไปเอามาจากไหน
เอาจากพี่ครับ
ฮะ
พี่ครับ
จากใครนะ
จากพี่ครับ
พี่
ครับผม
พี่อยู่ที่ไหนอะ
พี่บ้านกันครับ
อาจารย์
ครับผม
เออเดี๋ยววันหลังจะเอาพี่เองไปเป็นเพื่อนมึงด้วยนะ
ครับ
เออแล้วเดือนที่แล้วจำได้ว่ายังเป็นผู้บำบัดใช่ไหม แล้วทำไมเดือนเดียวพัฒนาเร็วเป็นผู้ขายล่ะ
ก็
แสดงว่ามีการพัฒนาการที่เร็วมาก <laughs> เพราะฉะนั้นต้องรีบตัดตอนโดยการจับซะก่อนเข้าใจป่ะ ต้องเป็นเกมนะเกมโอเค อ่ะ